ตัวร้ายสายลับตอนที่ 48 สลาไลมาแล้วใครได้รับข่าวจากโรมว่ามาตินจะมารับของเร็วๆนี้ อาจจะเป็น เช้าวันพรุ่งนี้ให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมและประสานงานกับตำรวจ เพื่อรวบทั้งตัวมาตินและคิม ในไม่ช้านี้ มันทำให้ ทุกคนเตรียมคนและอาวุธจนพร้อม รอคำสั่งสุดท้ายจากโรมเท่านั้น ซึ่งโรมเองตอนนี้ ใจเขา ก็แทบไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ตุ้มๆต่อมๆเขาส่งสารไปครั้งสุดท้าย ว่ามาตินจะเข้ามารับของบ่ายนี้ทุกคนเตรียมตัว และเตรียมบุก โรมมาที่โรงงานพร้อมกับคิม ดูเหมือนว่า ลังใบใหญ่หลายๆใบตอนนี้กำลังลำเลียงขึ้นรถตู้ ซึ่งมันมีทั้ง 3-4 คัน ของรถนี้มันใหญ่มากโรมเองแทบไม่อยากจะเชื่อ ในเวลาแค่นี้คิมสามารถผลิตได้มากขนาดนี้ ดูเหมือนว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ขอบใจนายมากนะ นายคิม ของของนายเนี่ยผลิตได้เร็วจริงๆเฮ้อเสียดายนะ ถ้าเราร่วมมือกันมันอาจจะไปได้สวย ไม่ดีกว่าครับ ต่างคนต่างทำดีกว่า และอย่าลืมสัญญาของเรานะครับ แน่นอนครับ เขายิ้ม แต่เขาก็ไม่คิดจะรักษาสัญญาอะไรพวกนั้น ดร.โรมเป็นทรัพยากรบุคคลที่น่า เอามาเก็บไว้ซะเหลือเกิน จะปล่อยให้อยู่ในมือคิม มันยิ่งพาให้คิมยิ่งใหญ่ สักวันหนึ่งหมอนี่อาจจะใหญ่จนกระทั่งเหยียบเขาให้จมดินไปก็ได้ ในขณะที่เขา หาจังหวะที่จะชิงตัวของโรมนั้น ตำรวจก็บุกเข้ามาในโกดัง มันทำให้ มาตินคิดว่าคิมหักหลัง เช่นเดียวกับ คิมเหมือนกันที่คิดว่ามาตินหักหลัง สองคนนั่นยิ่งต่อสู้กันเอง ทำให้โรมตกใจมาก เพราะไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อน ถึงแม้จะเคยเจอแต่มันไม่ดุเดือดถึงขนาดนี้ มีตำรวจมาร่วมด้วย กลายเป็นว่าคนสามกลุ่มต่อสู้กัน อ้อมแขนอันแสนอบอุ่นกอบร่างของโรมเอาไว้และพยายามหลบหนี เขาวิ่งหนีไปทางด้านหลังของโกดัง ซึ่งมันเป็นที่ที่ สามารถหลบได้ แต่มันเป็นทางตัน ซึ่งคิมก็รู้ดี และรู้สึกผิดที่คิดมาทางนี้ เพราะทุกอย่างและทุกที่ถูกเจ้าหน้าที่ล้อมไปหมดแล้ว ไหนจะคนของมาตินอีก เขาสู้ดิ้นรนจนกระทั่ง มาตินเสียลูกน้องไปเยอะอยู่พอสมควร ตอบโต้ทั้งฝ่ายทั้งตำรวจ และลูกน้องของคิมอีกด้วย ทำให้เขาบอกให้ลูกน้องยอมจำนน ถึงแม้เขากับลูกน้องจะโดนจับ แต่เขาก็มีเส้นสายมากอยู่พอสมควร คนพวกนั้นไม่สามารถเอาผิดอะไรเขาได้ มาตินยอมแพ้และให้ตำรวจเข้าจับกุมรวมถึงตัวเขาเอง ส่วนคิมยังต่อสู้ สู้ยังไม่ลดละ และล่าถอยไปถึงเชิงหน้าผา โดยที่มีโลมอยู่ในอ้อมกอดของเขา นายมอบตัวเถอะ อย่าหนีเลยนะ ไม่ ฉันยอมตายดีกว่าที่จะถูกจับ คิมเอ่ยขึ้น สีหน้าจริงจังบ่งบอกเลยว่า เขาไม่มีทางยอม ต่อให้ตายเขาก็คงไม่ยอม ลูกน้องของคิมอย่างซีนและรอน ที่ยิงปะทะสกัดขัดขวางไว้ โดนยิงจนได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้เหลือเพียงเขา ที่พาโลมวิ่งมา วิ่งมา แต่ตอนนี้มันสุดหน้าผาแล้วจริงๆ ไปต่อไม่ได้ มองไปด้านล่าง ซึ่งมีแต่ป่า ต้นไม้ใหญ่รกทึบไปหมด คิมมองโลมด้วยสายตาที่รัก รักมาก เขาไม่อาจให้โลมมาเสี่ยงอะไรแบบนี้ ไปซะ ตำรวจคงไม่ทำอะไรหรอก ไปซะ แล้วนายล่ะ ไม่ต้องห่วงหรอก อย่างดีก็แค่ตาย โลมใจไม่ดี น้ำตาเอ่อคอเบ้า ใจที่ว่าไม่รัก แต่ตอนนี้มันรู้สึกผูกพันอย่างบอกไม่ถูก สิ่งที่เขาทำนี่ก็กำลังทรยศต่อความรู้สึก ที่คิมมีต่อเขา ถ้าคิมรู้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ เป็นฝีมือของเขาแล้วก็ หมอนี่คงจะไม่รัก และไม่คิดว่าเขาดีอีกต่อไป กองกำลังของตำรวจโดยมีสลา ไลมานและใครมาร่วมด้วยนั้น รวมถึงลัน ลันถูกโรแวนตามมา และเขาก็รู้ด้วยว่า อาของเขาถูกจับ เขาเดินตรงมาที่มาติน อาเป็นไงบ้างครับ ไม่เป็นไร อาคิดจะหนีไหม ผมจะช่วย โรแวนเอ่ยขึ้น มาตินส่ายหน้าช้าๆ เพราะถึงยังไงเขาก็รอด เพราะตำรวจที่มาจับกุมในคราวนี้ก็มีวิทัศน์อยู่ร่วมด้วย ยังไงวิทัศน์ก็ต้องช่วยเขาอยู่แล้ว และนายตำรวจ ที่ชื่อพลึกอีกนั่นล่ะ หมอนั่นก็ต้องช่วยเขาอยู่ดี เป็นคนของเขาทั้งสิ้น แต่แล้วก็มีตำรวจอีกคนหนึ่งที่หน้าตาและรูปร่างคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี ทุกคนถึงกับอึ้งแทบไม่เชื่อสายตา เมื่อปีกุลเดินเข้ามา บอกให้จับทุกคนที่อยู่ในที่นี้รวมถึงโรแวนและวิทัศน์ด้วย ปีกุลบอกว่ามีหลักฐานเอาผิดมาตินได้อย่างชัดเจนดังนั้น มาตินต้องถูกล็อกกุญแจมือ ไม่ใช่ถูก จับกุมแค่ธรรมดาเท่านั้น รวมถึงโรแวนด้วย สายตาของโรแวนที่มองปีกุลตอนนี้ มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มันเฉยชาและ ว่างเปล่าไปหมด ปีกุลรู้สึกใจหาย ความรู้สึกที่เขามีต่อโรแวนนั้นมันเป็นของจริง ถึงแม้ทุกอย่างที่เขาทำมามันจะเป็นของปลอมก็เถอะ เขาแทรกซึมมาเป็นคนของมาตินตั้งแต่อายุน้อยๆ จนทำให้เขาเชื่อใจ มีเหรอจะไม่มีเยื่อใยต่อกัน มีแต่โลแวนเท่านั้นแหละที่ตัดได้ขาด เพราะไม่เคยมีใจให้กับเขาเลย โลแวนถูกจับล็อกกุญแจมือและผ่านไป ลันกลัวมาก โผล่เข้ากอดโลแวน นี่นาย ปล่อย ปล่อยฉัน โลแวนรู้ดีว่าทั้งปีกุลทั้งอลันทรยศเขา ต้องการจับตัวอาของเขาทั้งนั้น เขาไม่อยากจะคิดเลย ว่าคนสองคน คนหนึ่งก็ไว้ใจ คนหนึ่งก็รักมาก ร่วมมือกัน จริงๆแล้วลันกับปีกุล นั้นรู้จักกันดี เพราะเป็นสายลับร่วมกัน แต่การที่แสดงออกทุกครั้งเวลาที่เจอ มันก็แค่ ตบตาคนอื่น ถ้าขืนคนอื่นรู้ว่าปีกุลเป็นสายลับ ปีกุลอาจจะมีจุดจบอย่างนั้น ดังนั้นเขาจึงเปิดทางให้ปีกุลหาหลักฐานอย่างง่ายดาย โดยที่เขา เป็นตัวเชื่อมให้อย่างนั้นเอง โลแวนเพิ่งเข้าใจตอนนี้ มองสองคนด้วยสายตาที่ว่างเปล่าเช่นกัน นาย ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น คนทรยศ โลแวนพูดสั้นๆ ก่อนที่จะถูกตำรวจจับตัวไป แต่ดูเหมือนว่ามาร์ตินตอนนี้จะขาดสติ เมื่อรู้ว่าเขาไม่มีทางรอด แม้แต่หลานชายของเขา เขาสะบัดจนหลุด จากนั้นแย่งปืนของตำรวจ หมายจะยิงลัน โลแวนที่หันมาเห็น ตกใจมาก เขาเข้ามาขวาง ทำให้ถูกยิง เมื่อเห็นว่าหลานชายของตัวเองถูกยิงด้วยน้ำมือของตัวเอง เขายิ่งบ้าไปกันใหญ่ และหันปืนไปที่คิม หมายจะยิงด้วยความแค้นเช่นกัน ถ้าหมอนี่ ไม่นัดเข้ามาที่นี่คงไม่เจอเรื่องราวแบบนี้ คิมถูกยิงจนกระทั่งตกหน้าผาไป โรมตกใจมาก เพราะในขณะที่เขาจะโดนยิง เขาผลักโรมออกห่าง ร่างของเขาลอยละลิ้ว โรมชะโงกหน้าไปที่หน้าผา มองไม่เห็นอะไรแล้ว ด้านล่างมีแต่ป่ารกทึบ ต้นไม้ใหญ่ไปหมด มันทำให้เขาสิ้นหวัง น้ำตาคลอเบ้า น้ำตาเม็ดใสๆหยดลงไปด้านล่าง มันทำให้เขารู้สึกตอนนี้ใจจะขาดร้อนๆ สลาและ วาลีเดินเข้ามาประคอง สองคนนั่น รู้สึกสงสารโรมอย่างจับใจ สลาต้องช่วยเขานะ ครับผมรู้ วาลีและสลาพยักหน้าก่อนที่จะประคองโรมไปเช่นกัน ส่วนลันนั้นโอบประคองโลแวนเอาไว้ เขาถูกยิงในจุดที่สำคัญ ซึ่งมันทำให้ โลแวนต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล โดยมีลันและปีกุลตามไปด้วย ส่วนมาตินนี่ก็ขาดสติแทบเป็นบ้า ตอนนี้ เขาไม่มีทางรอด ทำให้เขาคลุ้มคลั่ง ตำรวจหลายคนต้องช่วยกันจับเอาไว้ จากนั้นเขาก็ถูกจับอย่างถาวร อาการของโลแวนที่ถูกนำส่งโรงพยาบาลนั้นน่าเป็นห่วงมาก ปีกุลและอลัน รู้สึกร้อนใจ ไม่ต้องกลัวนะ ยังไงเขาก็ต้องปลอดภัย ปีกุลปลอบลัน ลันได้แต่ยิ้มยิ้ม นายเองก็เหมือนกัน เสียสละจังเลยนะ ปีกุลพยักหน้า เขาเพิ่งเผยความรู้สึกของตัวเอง เพราะก่อนหน้านี้เขาต้องปั้นปึงทำราวกับไม่รู้จักกัน ฉันจะบอกอะไรให้นะ จริงๆแล้วหลักฐานทั้งหมด นายก็มีส่วนเกี่ยวที่ฉันรวบรวมได้ไวขึ้น ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเราก็เป็นสายลับด้วยกัน แล้วนายล่ะ คิดยังไงกับโรแวน ลันเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่เศร้าๆ ตอนนี้ต่อให้ปีกุลและโรแวนตกลงปรงใจอยู่ด้วยกัน เขาไม่คิดและติดใจอะไร เพราะปีกุลก็เสียสละมาก มากเสียเหลือเกิน อย่าเพิ่งคิดอะไรเลย ตอนนี้เราต้องรอเขาก่อน ยังไงเขาก็ต้องปลอดภัย สองคนปลอบใจกันจนกระทั่ง เตียงของโรแวนถูกเข็นออกมา เขาปลอดภัยแล้วแต่ยังไม่รู้สึกตัว ลันและปีกุลทั้งสองคนอาสาเฝ้าโรแวนที่โรงพยาบาล พอโรแวนรู้สึกตัวเห็นหน้าทั้งสองคน เขาก็ทำใจไม่ได้ บอกเลยว่าหัวใจของเขาด้านชาไปหมด มีแต่คนที่ทรยศเขา เขาไม่อยากจะมองหน้าใคร ปีกุลต้องกลับไปทำงานและดำเนินงานต่อในส่วนของตัวเอง จึงปล่อยให้อารันเป็นคนเฝ้าโรแวน กินอะไรซะหน่อยนะ นายจะโกรธฉันจะเกลียดฉันก็ได้ แต่นายต้องกิน ออกไป ฉันบอกให้ออกไป ฉันไม่ใช่คนดี อีกหน่อยฉันก็จะถูกจับเหมือนอาของฉัน หรือไม่ก็ตายเหมือนในคิมนั่น ออกไปซะ แล้วนายไม่รักฉันเหรอ ที่นายช่วยฉันไว้ ไม่เลยสักนิด ฉันก็แค่ไม่อยากให้อาฉันฆ่าใครเพิ่มก็เท่านั้นแหละ เกรงว่าเขาจะผิดไปมากกว่านี้ แค่นี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ออกมาเมื่อไหร่ โรแวนพูดอย่างไร้เยื่อใย ขัดกับความรู้สึกที่อยู่ภายในเป็นอย่างมาก ความรู้สึกนี้มันไม่อาจทดแทนกันได้ รักก็คือรัก เสียใจก็คือเสียใจ แค้นมันก็ยังมีอยู่ ลันเองได้แต่เดินหน้าเศร้าๆ ออกมาจากโรงพยาบาล พอมาถึงบ้านเตมันและกาเดียก็ไม่คิดว่า ลูกชายของตัวเองทำอะไรได้ถึงเพียงนี้ ทั้งไลมานทั้งลัน ดูเหมือนว่าจะทำเรื่องใหญ่แล้ว มาติน ถูกจับตัวเรียบร้อยจากฝีมือของลูกชายมันช่างเหลือเชื่อเสียจริง เฮ้ย พ่อแล้วไม่คิดเลยว่าพวกแกจะไปทำอะไรขนาดนี้ ผมขอโทษครับ นี่ไม่คิดจะบอกอะไรกันเหรอว่าทำเรื่องใหญ่ขนาดนี้มาบอกพ่อเอาตอนนี้รู้ไหม พ่อคิดรู้สึกยังไง เต้มันเอ่ยขึ้นกาเดียได้แต่ห้ามสามีเพราะรู้ว่าเรื่องมันก็เกิดไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นการดีที่ลูกน้อยของเขาได้กำจัดคนไม่ดีออกไปจากสังคมได้ถึง 2-3 คนเลยทีเดียว ตรงทางด้านมูลนั้น ก็รู้สึกเครียด เขามาเยี่ยมวิทัศน์ ที่ห้องขัง วิทัศน์ตอนนี้ ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความโกรธและความแค้นไม่คิดว่า เขาจะมาพบจุดจบขนาดนี้ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะช่วย แล้วนายจะช่วยฉันยังไง นายมีเส้นมีสายหรือไง โหยทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย วิทัศน์ตอนนี้แทบจะขาดสติไปแล้วคุยแทบจะไม่รู้เรื่องมุนเองได้แต่ปลอบโยน ก็กลับตัวซะสิทำจิตใจให้สบาย ยังไงก็ไม่ต้องห่วง นายจะมารู้สึกอะไร นายไม่เป็นฉันนายจะมารู้เรื่องเหรอ โถ่เว้ย ยังไงก็เป็นเมียก็จะช่วยเต็มที่นั่นแหละ แล้วก็เปลี่ยนนิสัยตัวเองซะด้วย นิสัยโวยวายดูถูกคนแบบเนี้ยหัดอดทนอะไรเสียบ้าง มุ่นเอ่ยตำหนิทำให้วิทัศน์ ถึงกับปล่อยโฮตอนนี้ ความหยิ่งยโสของเขาดูถูกดูแคลนคนอื่น รวมถึงยศตำแหน่งของตัวเองมันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ได้แต่ทรุดตัวลงนั่งข้างๆลูกกรง ทำให้มุนเองก็ได้แต่ทรุดนั่งและปลอบโยนผู้เป็นเมีย ไม่ต้องกลัวนะฉันจะมาเยี่ยมทุกวันยังไงก็ต้องช่วยถึงที่สุด ฉันจะรอ มนเอ่ยขึ้นมันทำให้วิทัศน์รู้สึกซาบซึ้งใจ ตลอดเวลาเขาก็แค่อยากให้ใคร มาดูแลเขาบ้างแต่ไม่คิดว่าจะเป็นมนคนที่เคยดูถูก และคนที่เขาซื้อได้ด้วยเงิน มาเพื่อหวังเงินของเขาซึ่งเขาคิดแบบนี้มาตลอด จริงๆนะ จริงสิสัญญา มุนเอ่ยขึ้นก่อนที่เขาจะเดินออกไป ส่วน เลิกก็ถูกจับ โดยที่คนที่หายสาบสูญไปนานคนที่ถูกไล่ล่าอย่าง มัจจุราชนั้นคราวนี้กลับมาผงาดอีกทีในคราบของตำรวจเขาไม่ต้องเป็นตำรวจสายลับและเป็นตำรวจนักฆ่าอีกแล้วเขากลับมาอย่างยิ่งใหญ่แถมยังจับหัวหน้างานอย่างเลิกด้วยตัวเขาเองอีกด้วย มันทำให้ เลิกรู้สึกโมโหมากเจ็บใจ คนที่เขาพยายามกำจัดนั้นอยู่ดีๆมันก็โผล่พรวดมา พร้อมกับหน้าที่การงานที่มาแทนที่เขาเขากลับกลายเป็นคนร้ายแทนที่มัน มัจจุราชนำกองตำรวจ ไปจับกุมตรวจค้นบ้านของมาตินก็เจอกับบุรินทร์ที่ถูกคุมขังอยู่บุรินทร์ถูกปล่อยตัวออกมา ดีใจมากเพราะตอนนี้เขาไม่ต้องถูกใครไล่ล่าอีกแล้ว บุรินถูกตำรวจพาออกมาจากบ้านของมาตินเพื่อมาเป็นพยาน เขามาเป็นพยาน ให้กับคดีของมาติน ส่วนมาตินก็เป็นบ้าเป็นบอรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ตอนนี้สติของเขาฟั่นเฟือนพูดจาไม่รู้เรื่องอีกแล้ว ในสมองของเขาเหม่อลอยไปหมด มีแต่ ภาพของโรแวนในวัยเด็ก จึงเล่นอยู่กับเขา ตอนนี้มาตินกำลังชดใช้กรรมของตัวเอง สลามาหาบุรินเพิ่งรู้ว่าบุรินถูกจับอยู่ที่บ้านของมาติน ตอนนี้ เขาโอบกอดบุรินเอาไว้ ฉันขอโทษ ฉันไม่คิดว่านายถูกจับ ไม่เป็นไรหรอก บุรินค่อยๆดันสลาออก เพราะรู้ว่าสลามีอย่างอื่นต้องทำอีกเยอะ และยุ่งมากเกินกว่าที่เขาจะมาอยู่กับตัวเอง คุณมีอะไรก็ไม่ทำเหอะ ต้องห่วงผม ผมรู้ว่าคุณต้องไปช่วยดร.โรม ไม่เอาน่า ไปด้วยกัน ไปที่บ้านของเรา ครอบครัวของเรา คำนี้มันทำให้บุรินรู้สึกอบอุ่นมาก แต่ เขาปฏิเสธ ตามใจ พร้อมเมื่อไหร่แล้วก็บอก ฉันจะไปรับ สลาเอ่ยขึ้นก่อนที่จะเดินจากไป บุรินได้แต่ ทำตาปิบๆ บอกเลยว่าอยากจะร้องไห้เสียเหลือเกิน ปฏิเสธเขาไปแบบนั้น มันเป็นความคิดที่โง่มาก แต่เขาก็คิดว่าตัวเองไม่สำคัญแทนที่สลา จะอยู่ด้วยได้ เพราะสลามีคนที่สำคัญกว่า ทางด้านลมก็ลงไปใต้หุบเหวนั่น หาร่างของคิมอย่างบ้าคลั่ง พร้อมกับวาลี และใครรวมถึงคนของสลา ยังหาไม่เจอเลยครับ ใครเอ่ยคืน หาให้เจอ ถ้าตายก็ต้องเจอศพ โรมยังมั่นใจว่าครั้งหนึ่งเขาเคยช่วยรันไว้ได้ ครั้งนี้เขาต้องช่วยคิมได้เช่นกัน ในการตามหาครั้งนี้มันยากซะเหลือเกิน แต่แล้วพันสายตาของวาลีก็ไปเห็นร่างใครคนหนึ่ง ที่อยู่บนต้นไม้ใหญ่ ค้างคาอยู่บนนั้น นั่นไงครับ เจอแล้ว โรมดีใจมาก และทุกคนต่างพากันนำร่างของคิมลงมาจากต้นไม้ใหญ่ มุ่งตรงไปที่บ้านของเขาเข้าห้องฉุกเฉินอย่างเร่งด่วน โรมเรื่องรักษาคิมด้วยตัวเอง มีวาลีกับเวียงเป็นลูกมือ บอกเลยว่าตอนนี้ค่อนข้างหนักใจ มันก้ำกึ่งกับความรู้สึกของตัวเองมากที่ต้องมารักษาคนที่รัก อีกคนหนึ่งมันทำให้เขากดดันอยู่พอสมควร ร่างของเขามีกระดูกที่หักอยู่หลายส่วน นอนหายใจปริ่มๆ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะช่วยนาย ไม่ต้องกลัวนะ เสียงปลอบโยนของโรมทำให้คิมได้ยินเหมือนกับฝัน ฝันว่าตัวเองกำลังจะ หายใจไม่ออกแน่นไปหมด แต่ได้ยินเสียงของโรมที่ก้องเรียกเขาอยู่ตลอดเวลา ผ่านไปไม่นานร่างของลมตอนนี้ เหนื่อยล้าไปหมด เครียดหนัก มองร่างของคิมที่ถูกพันไปด้วยผ้าพันแผลกระดูกหักหลายส่วน ทั้งขาทั้งแขนหักไปหมดเลย รวมถึงศีรษะด้วย ตอนนี้ถูกมัดเป็นมัมมี่ไปทั้งตัว เหมือนรันในคราวแรกไม่มีผิด แต่เขาก็รู้สึกโล่งใจ เพราะถึงร่างกายนั้น จะบอบช้ำอยู่พอสมควร แต่ก็ยังประคองชีวิตไว้ได้ แค่ไม่ตายก็ดีแล้ว โลมได้แต่คิดในใจ